ร่วมอะเป็น700,000กว่า
700,000เลยบ่ปู่
700,000กว่า
ไหมครับพระอาจารย์
แมนก็เขาไม่ให้ลงไปซื้อ
โอ้700,000เลยเหรอครับ โอ
คักคัก้คัก
ก็ซื้อเครื่องตัดหญ้ามาถวายนั่นแล้วก็เอาเงินมาถวายให้ความ
โอ้
เพราะว่าพฤศจิกาท่านว่านั่นนะ
ค่ะ
อ่า
ผมถูกกันนะ
ถือแก๊กโตปู่
3 ตัว
ค่ะ
ตรงๆทั้งบนทั้งล่าง
โอ
ส้ามโต ป้า
วันนี้เราอยู่ที่วัดอาจารย์เขมรนะฮะครับวันนี้มีสายบุญนะครับผมให้ นำเทียนพรรษามาถวายปู่นะครับผมก็ขออนุโมทนาบุญกับสายบุญทุกท่านนะครับเนาะครับวันนี้เราจะ มา ถวายให้นะครับผมกับที่วัดปู่เขมรนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
ธุดงค์ สายเขมร
กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปถวายพร้อมๆกันครับผม
คนนั่งหาคน
หลังจากถวายของแล้ว
ยังไม่
ปู่เห็นเป็นหาคน เอามาสี่คน
เอาจับ นั่งมาเขามาจับอันนี้สงนี่เนี่ยบุญนี่เนี่ยจับเบิ้ลยกไปยกน้ำยกไปแพ็คนึงครับยกน้ำไปให้แพ็คนึง
นี้ก็ได้ ยกไปตรงนี้
คุณเทียนประจำพรรษาเล่มนี
ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้
้ เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้
ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่มารดาบิดา
แก่มารดาบิดา
ญาติสายโลหิตมิตรสหาย
ญาติสายโลหิตมิตรสหาย
ที่ล่วงลับไปแล้วยังปรโลกด้วย
ที่ล่วงลับไปแล้วในปรโลกด้วย
กับเทวยดาทั้งหลายทั้งปวง
กับเทวยดาทั้งหลายทั้งปวง
ที่คอยปกปักรักษา
ที่คอยปกปักรักษา
ตัวข้าพเจ้า
ตัวข้าพเจ้า
สิ้นกาลนานเทิน
สิ้นกาลและนานเทิน
สาธุสาธุสาธุ ท้องมันนี่เป็นผู้ชาย
เป็นทอม
เอาปู่เห็นวิญญาณตามมาบ่ค่ะ เป็นผู้ชายหรือเป็นแม่หญิงก็ปู่
แล้วนางเขาตมาดำๆมาว่ามันผู้ชายก็บ่แม่น
โอ
เป็นผู้หญิงก็
้
สูงบ่ปู่
บ่แม่น ฮะ
สูงบ่ค่ะ
สูงจ้อยสูง
โอ้ย บ่แม่นอีพ่อบ่น้อเพิ่นนำให้โชค
จ้อยสูง
จ้อยสูงแล้ว
แม่น
ผู้ชาย
แต่ว่าเรามักไว้ผมยาวๆดิ
บ่แม่น
โอ้ไม่ใช่
ยาวหน่อยนึง
คันบ่
ตอนเรากำลังทำพิธีอยู่เมื่อกี้เห็นนั่งเลยนะครับปู่
จ้อยสูง นั่นน่ะก็ที่ว่าเขานั่งหลับตาน่ะนะ
โอ้
มามุเจ้านั่งกันอยู่หาคน
แต่ว่า
เว้ย
แล้วเขามาได้ เราเป็นคนมีบุญเติบเรามีคนซีเมนต์โยมพอ
บ่แม่นโยมพ่อนี่พ่อหนูนั่นผมสั้นบ่ไว้ผมยาวจักเที่ย บ่แม่น
สูงจอยสูงดิ
จ้าบ่แม่นหรอกค่ะแล้วเจ้าบ่ไว้ผมยาว
ยังบอกว่าจะแมนผู้ชายกับบ่แมนจะแมนมียิ่งกับบ่แมนส่งคือ
แสดงว่าเขาอยากได้
จะคือเต้ยกับบ่แมนจะท่อมกับบ่แมนน่ะนะ
ส่วนบุญเหรอครับอาจารย์
เขาจะเอาส่วนบุญที่เอาบุญนำกันไผก็ได้
แม่แต่ว่าบ่เห็นหน้าดิ
โอ้สาธุ
สาปู่เพิ่นซื้อได้เจ้ากรรมนายเวรเพิ่นซื้อได้หมดตัวนี้เนาะ
ก็เจ้ามา ก็เจ้ามา
อื
เอารับส่วนบุญไปนำกันละว่าก็ได้
ม ครับคือมองแวบนึงนี่เห็นเลยแหละครับผม
นั่งรับตาอยู่หนึ่ง
มาสี่คนปู่ว่านั่งอยู่ห้าคน
เออเอาละทำให้หลอนแล้วครับ
ปู่ก็ได้คนขี้ลุกเลยค่ะ ปู่เห็นห้าคน มาสี่คนค่ะการทำบุญในมื้อนี้
ครับ
แม่นปู่ให้ปริศนาบ่น้อนี่
กดน้ำเด้อ
กรวดน้ำกัน
จิตส่วนกุศล
กรวดน้ำ
ครับผม
ให้เพิ่นนะ
ไปให้พร้อมเนาะปู่เนาะขึ้นบ่ปู่
มาแรงเลยครับปู่
ปู่คือเจิมกระเป๋า มาแห้งเนาะมื้อนี้ปู่เพิ่นสิให้เงินเติม
ครับ
สัมปติฉามินาสังสิโมภมมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติภมมาจะมหาเทวาภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาหูหติกมหัวมลงพุทธมะอาอุนโมพุทธายาวิรัตโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิรัตสีวิรัตสาวิรติโยพุทธสมานิมามาพุทธสะสวะโหมสมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ
สาธุ สาธุ
สาธุ ปู่ขอกระเป๋าพี่น้อง
คู่ เจ้าขึ้นมา
อ๋อ
ที่เจ้าซักไว้
ปู่สัมผัสได้เลยปู่
เพิ่นมารับส่วนบุญอานิสงส์คือ มาน้ำกายหยาบเจ้า กายหยาบเจ้ามาปฏิบัติเพิ่นก็ต้องมารับอานิสงส์ผลบุญน้ำกายหยาบเจ้า
โอ้ย บ่แม่นปู่เพิ่นยางมานำบ่น้อบาด
พยายามกรวดน้ำ
ครับ
นี้
กรวดน้ำตรงนี้บอกว่ากรวดน้ำเวลากรวดน้ำนะ เด็ดใบโพธิ์ใบหนึ่งนะเทผ่านใบโพธิ์
ครับ
จะถึงทันทีเลยพอเทน้ำผ่านใบโพธิ์ปุ๊บรู้จักใบโพธิ์ลงไปหาแม่พระแม่ธรณีเพิ่นจะได้รับทันทีปั๊บทันทีเลย
โอ้ครับผม
สาธุโอ้ปู่เพิ่นสัมผัสได้เนาะ
สาธุครับสาธุ ครับ
ผมนึงบอกประจำว่า เทผ่านใบโพธิ์เทน้ำผ่านใบโพธิ์ประจำมันจะได้รับทันทีเลยบ่ว่าเจ้ากรรมนายเวรบ่ว่าญาติพี่น้องพ่อแม่ไผกะสร้าง
โอ้สา
เจาะจงก็ได้เจาะจงด้วยก็ได้
ให้ผ่านใบโพนะครับ
ไหว้พระกับพระของกันเด้อ นั่งรับตาอยู่มุโต อาราธนาศีลมา เห็นเป็นเงาเห็นเป็นเงาหาคน
อืม
นั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่มองเนี่ยปลายศาสตร์
ค่ะ
ครับ
โอ้
บ่ได้นั่งในศาสตร์ที่นั่งอยู่ปูนนะนั่งอยู่กระเบื้องนะ
โอ
ปูน้ ผู้หญิงผู้ชายปู่
ไปยังว่าที่เป็นผู้ชายก็บ่แม่นที่เป็นกระเทยเป็นทอมก็บ่แม่นนั่นนะ
เป็น
หำลูกไป
ผู้ชายผมยาว
เปิดพัดลมเลยไป มันเอาเปิดเกียร์3เด้อ เป็นจอยๆสูงๆแต่เป็นเงาดำๆดอก
อื
อ๋อ
ม
เพิ่นสิมารับอานิสงส์นำเนาะปู่มื้อนี้เนาะ
นั่นล่ะ เพิ่นมาเอาอานิสงส์ผลบุญนำ
ค่ะ บัดนี้ปู่บ่ฝันบ่ค่ะหลังจากที่ว่า ผ่านหมู่บ้านมาจากเฮาเฮ็ดพิธีขอโชคลาภ เปิดคุ้มวัดมา
บ่ได้เสี่ยง บ่เพราะว่าจะบ่ไปลบคุณครูบาอาจารย์นะคือจะบ่เสี่ยงคือทีเดียวกะทีเดียวเลย
คือมั่นใจเลย
ครับ
บัดนี้78เอาคือเก่าบ่ปู่
เอาคือเขา78กับ18เพราะว่าเลข1 กับเลข7มันตัวเดียวกันนะยังถามอยู่เพราะว่าเลข8น่ะ
78กับ 18 โอ้
โอ้แม่นอยู่ปู่
ยืน
78กับ18แล้วครับ
นั่นน่ะ
เกือบบ่มาย้ำปู่ตัวละพี่น้อง
ยังถามอยู่ว่าเลข1กับเลข7น่ะมันตัวเดียวกันบ่นะ
อืม ครับ
เอาคือเก่าเนาะค่ะ78กับ18
แม่นแต่เลขรู้สึกว่าที่เลขดังนี่เลข98นี่มาดังเลยดินะ
98นี่ดังเลยบ่ปู่งวดนี้
แม่นบ่ตามที่ นั่นมานี่ เที่ยวเนี่ย
มาเด้อปู่
อืม
แต่ว่าบ่ได้สนใจบ่ได้ใส่ใจดอก
ค่ะแต่ว่าสิโด่งดังไป99พุ่นน่ะปู่
นะเห็นบ่
แม่น99 98
ซ้ำตาเห็นนี่เลยมันจุดถูกอะไร
คือปู่ได้ก่อนจุดธูปแล้วอันบ่ค่ะตัวนี้
นั่งอยู่ในกุฏิแล้วล่ะ นั่งหน่อยเอาบอก
นางน้อยนี่เป็นผีบ่ปู่
เป็นไพ่
เป็นไพ่
เลี้ยงไป
มาบอกเลยเพิ่น
กับไพ่เขายังว่าท่านได้ไปพุทธไปเกิดว่าท่านได้หอดเวลาเขานะ
จ้า
เขามาอยู่น้ำบัดนี้
โอ
มาอยู่น้ำเขาก็
้
มาขอมาอาศัย
ค่ะ
ให้เขาอุทิศส่วนกุศลไปให้อย่างสี่น่ะนะบัดนี้เขาก็ปกปักรักษาเฮามีหยังเขาก็สิบอกล่วงหน้าคันบ่ดีเขาก็จะบอกเป็นเส้นน่ะนะ
ค่ะ อ๋อ
ว่าไพ่กระซิบนี่ละ
ครับ
เพิ่นได้กระซิบปู่ว่าจั่งใดก่อค่ะ
นั่นน่ะ
เพิ่นตอนเพิ่นกระซิบปู่
ว่า ก็นั่งซ่องพระเล่นอยู่ดีๆนั่ง นี่แต่ว่าที่แรกว่ามันเสียงกาฮ้อง
ค่ะ
อืม
เก้าเก้าเครื่องสิบ เก้าเก้าเครื่องสิบ ห่วยไม่ยังอะเก้าเก้าเครื่องสิบ เครื่องเจ้าของก็เครื่องรับเครื่องตื่นน้ำนั่นล่ะ ก็เครื่องมานั่งในกุฏิ บัดนี้เลยออกมาส่องเบิ่งเอากาก็บ่มีจักตัวยังบ่มีหน้าคันดอก
อืม
มันผู้ใดมาเว้าอยู่นี่ก็อยู่คือจังอยู่ผู้เดียวเสียงคือจังเด็กน้อยนะ เลยเข้าไปนั่งส่องพระอีก คือจังสิหลับเนี่ย ก็นี่บอก
อืม
99 ครึ่ง 10พ่อนี่คำสุดท้ายเลยว่าพ่อโอ้คันดอก นี่คำว่าพ่อลุงสายนั่นล่ะ
โอ้
ก็เลยโอ้ยถึงบางอ้อทันทีเลย
แสดงว่า เพิ่นบอกเพิ่นนำ
99ครึ่งสิบ
รักษาปู่นี่ 99 ครึ่งสิ
99 ครึ่ง 10 995
995 998นี่แหละครับปู่
แต่ว่าเลขธูปเฮานี่ได้ 998
เลขธูป 998
มีซ้ำนี่เนาะปู่เนาะ
แม่นมักผมมักอยู่ผมมัก อยู่ ผมบ่ตัวนะผมบ่โกหกนะ
อ่า
ค่ะ
ตรงๆผมว่าจะเอาเงินไปจ่ายค่าลอตเตอรี่เขาเจ้าผมเลยไปเปิดเบิ่ง เย่โลมีพอดีเลยเด้เป๊ะแต่เก่าดิจะบ่ค่อยเหลือดิ
998เนี่ยครับ
แม่น
998โอ้
เลยได้
อื
เอาดีเย่แล้วมีพอดีเลยเย่แล้ว
ม
สิว่า ตัวจังซั่นนั่นดี
นี่ก็เป็นแนวทางนะครับผมนะฮะ998 995นะครับผม78แล้วก็18นะครับผมหรือไม่อาจจะกลับหัวเป็น668ก็ได้หรือ665ก็ได้ครับแล้วแต่ดุลพินิจของพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านนะครับผม นะแนวทางนะครับปู่ วัด ปู่ธุดงค์สายเขมรนะครับผม ครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ